เรามีแครอทนะ
ไปดูว่ายน้ำ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ต กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ช่องสามหมูซ่า Channel นะคะ วันนี้นะพี่โต้ไม่อยู่อีกแล้ว พวกเราอยากกินผักใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราไปซื้อผักกันดีกว่า เดี๋ยวเดินไปซื้อผักตรงร้านนู้นดีกว่า รอแม่ด้วย รอแม่ด้วย แม่ไปด้วย
นะคะ
อ้าวถึงร้านแล้ว เดี๋ยวถามก่อนพ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
ขาตื่น
พ่อค้าตื่นก่อน
พอขาตื่น
พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอท
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีมะเขือม่วง
ขอเลือกมะเขือม่วงหน่อย
เอาเครื่อง ม่วง เรามีมะเขือยาว
ขอเลือกมะเขือยาวหน่อย
ขอเลือก
เรามีหน่อไม้นะ
ขอเลือกหน่อไม้หน่อย
เรามีมะเขือนะ
มะเขือเหรอ ขอเลือกมะเขือหน่อย
เรามี มะเขือเทศ มะเขือเทศนะ
มะเขือเทศเหรอ ขอเลือกมะเขือเทศหน่อย
เรามีปลาทูนะ
วิปลาทู
โอ้ มีปลาทูด้วยพ่อค้า ขอเลือกปลาทูหน่อย
เรามีกะปินะ
น้ำพริกกะปิเหรอ ขอกินน้ำพริกกะปิหน่อย หุยมีไข่ด้วยพ่อค้า
น่ากินอ่ะ
มีลูกเจี๊ยบอยู่ด้วยนะ
เอ้ย
ลูกค้า
วันนี้เรามาซื้อผักกันใช่ไหม
นี่ค่ะ
อ้าว จะเอาอะไร
เอานี้แครอทอร่อยนะครับ
ลองเลยขอเลือกแครอทหน่อยเลย
นี่ค่ะ ค่ะแม่
อ๋อ นี่ถั่วฝักยาว
พ่อค้าเริ่มหิวแล้ว
ขอลองกินดิ
พ่อค้าจะกินปลาทูแล้วนะ เฮ้ย พ่อค้าบอกว่าคนมาซื้อ ไม่ยอมเลือก เลือกนาน ไม่ยอมซื้อสักที
อร่อยไหมต้องมันเค็มไหม
โห พ่อค้ากินเองแล้วอะ
เค็มไหม
โห
เค็มไหม
มันคือ ผัก มันคือผักถั่วฝักยาว พี่น้ำกินอันนี้หน่อย
มันอร่อยไหม
ลองดูสิ
แม่ลองดูดิ
ผักมีประโยชน์เร็ว
มันอร่อยไหม
แครอท อร่อยสิ ดูพี่โตสิ
กินแครอทเคยกินนี้
พี่โตกินปลาทูใหญ่เลย
แม่กินไหมขอนี่นะ
น้องหอมกินเลยค่ะ
อร่อยไหม เฮ้ยอร่อยจริงอ่ะ
อร่อยสิ อร่อย
กินดิกินกินกิน
เฮ้ยอร่อย
กินกิน นี่พ่อค้ากินเองแล้วเนี่ย
นั้นจะปรับค่าปรับนะ 5,000 บาท
ต้องทานผักให้หมด ไม่งั้นจะโดนค่าปรับนะพ่อค้าบอก
กินเลย
กิน
<laughs>
กินนะครับแม่คะ
น้ำพริกกะปิ
เป็นขี้อยู่อ่ะ
เหมือนของจริงเลยเดี๋ยวเราเฉลยทุกคนก่อนนะคะ
ไม่น่าเกลียด
คืออันนี้ เป็นลูกชุบนะคะแม่ไปเจอมา แล้วก็คือคนในหมู่บ้าน
เจอมาที่ไหนอ่ะ
เราลูกเขาขายเขาทำแบบเหมือนจริงเลยอะ่ะ
ขาย อ๋อเขาขายอยู่ตรงนี้เหรอ
เขาขายในหมู่บ้านแล้วแม่ก็โทรสั่งมา
อยู่ใกล้ๆตรงนี้เหรอ
ใช่อยู่บ้านใกล้ๆเราเนี่ยแหละแล้วก็ดูสิ เขาทำเหมือนของจริงเลยนะ
แต่มันเป็นของพอ
ดูน้ำพริกกะปิหน่อย ดูน้ำพริกกะปิ ไข่ต้มไข่ต้ม
เว้ย ไข่ต้มกินอ่ะ
กินไข่ต้ม
เอามันอร่อยไหมหอมดู
นี่ดูปลาทู
เว้ย มันว่ายน้ำ
น้องหอมกินปลาทูเหรอ
ปลา
ปลาทู
หอมลองกินนี่มันอร่อยไหมว่ายน้ำนะ
ปลาทูว่ายน้ำ
หอมกินยัง
ปลาทูตายไปแล้ว
หอมกินยัง
โดนทอดไปแล้วค่ะ
เค็มไหมหอม
ก็หวานนี่ไงลูกข้างในจะมีไส้เป็นถั่ว อ่ะพี่น้ำอยากกินอันไหนอ่ะ
ปลาทูอ่ะเค็ม
อ่ะลองกินปลาทู
ปลาทูเค็มไหม
อ่ะกินหัวปลาทูเลย เอาไม่กล้ากินอีก
หอมเค็มไหมปลาทูอ่ะ
เดี๋ยวแม่กินให้ดู เดี๋ยวแม่จะกินปลาทู
เค็มไหม เค็มไหม
หวานข้างในอ่ะ
แต่ข้างนอกเค็ม
เป็นข้างในก็เป็นถั่วไง เป็นถั่วกวน ใช่ไหมพี่โต ข้างนอกก็เป็นวุ้นเคลือบ เขาก็ปั้นเป็นรูป
วุ้นอร่อยมากวุ้นอร่อย
ต่างๆ เนี่ยมีวุ้นอยู่ข้างนอกหนึบๆเนาะ
ใช่
มันกรอบๆ
มันเป็นวุ้นมะพร้าว อร่อย
เป็นวุ้นธรรมดา แล้วเขาก็เคลือบเพื่อให้มีความเงาขึ้นมานี่ไง เขาทำแครอท
วุ้นอร่อยมาก
แล้วก็ มะเขือเทศ ตอนนี้เหลืออะไรบ้างนะ
ไม่รู้เหมือนกันสิ
อยากกินมะเขือเทศเอ้ย
มะเขือ
มะเขือ
มะเขือเทศคืออันนี้
เหมือนรูปมะเขือเทศเลย เหมือนมาก นี่น้องหอมกินไข่
มีนี้มันอยู่ไหนแหละ
มีอันนี้เป็นไข่แดงไงคะเขาทำเป็นไข่แดงเห็นไหม
มันเหมือนจริงเลย
เหมือนของจริงเลยดู
แต่มันกินได้
กินได้เป็นขนม
ข้างในเป็นถั่วเหลืองเหรอแนวเหลืองเหลือง
ใช่ข้างในเป็นถั่วเหลืองแล้วเขาก็กวน
คิดว่าเป็นถั่วแดงอยู่ข้างในนั้น
ถั่วเหลืองครับ เขาเรียกว่าขนมอะไรเอ่ย
ลูกชุบ
ลูกชุบนะคะ
คือไข่
ใช่น้องหอมกินไข่ไปแล้วงำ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 พี่น้ำกินมะเขือเทศเหรอ
อยากเอาไข่ทอดจัง แล้วปอกไข่
น้องหอมบอกอยากเอาไข่ไปทอดจัง
หวานไหมข้างในอ่ะ หอมจะเอาไข่ไปทอดเหรอคะ อันนั้นเป็นไข่ต้มที่น้องหอมกินอ่ะ
หมดแล้ว แม่คืออะไร
อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวไงลูก
เพื่อประกันเยอะ
น้องหอมบอกถั่วหมักยาว
น้องหอมบอก
ถั่วหมักกาว
น้องหอมพูดถั่วฝักยาวหน่อย
ถั่วฝัก
น้องหอมพูดถั่วฝักยาวหน่อยค่ะ
ถั่วฝักยาว
ยาว
พ่อค้าเหลือผักอะไรบ้างคะตอนนี้
มี
มีมะเขือ
นี่แหละ
แล้วก็
อันนี้มี
มะเขือเทศ
นี่แหละ
แล้วก็หน่อไม้แล้วก็ ไส้
เดี๋ยวเสือเข้ามากินหน่อไม้เหรอ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือวันนี้เรามาทำเพลงฮิตใน TikTok เฉยๆที่เขาฮิตพูดกัน ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกเพลง
เอาเพลงเรามีแครอทนะ แม่เห็นเขาแบบเล่นกันเยอะใช่ไหม แล้วแม่ก็ไปเจอที่ในหมู่บ้านเขาขาย
เขาขาย
ลูกชุบที่ทำเป็นผักพอดี
อยู่ตรงนี้เหรอ
โอเค เดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะทุกคน
แต่อยู่ไกลๆ
บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย